EXO EXO
โอ้
เออนางไม่ดู EXO แล้วนางดีใจเหรอ
ไปพี่กุ้งใช่ไหม ใครพาไปนะ
จริงเหรอจริงคนพาไปเหรอ
อ้าว
มันต้องไปของมันเองอะถ้าไม่มีคนมามันชอบมันไปเลย
ไม่ได้ไปของมันอยู่แล้ว แต่ไม่เราจะได้สิทธิพิเศษในการได้บัตรไหมอะ
แต่ 2NE1 นะโห
ทูอันนี้มันไม่ทูจัดเหรอ
ไม่อะแต่อยากดู
เออเป็นเรื่อย
เอาก็อยากดู
EXO ทูจัด
ใช่แต่ EXO True จัดเพราะฉะนั้นใช่
เหรอ
เพราะว่า True ดีลกับ SM Town right now Super you super J hour
แกก็ออกไปดูกับเวง
ไม่เป็นไรน้ำรอในบ้านนี่แหละเดี๋ยวโอป้าก็มาหา
โอ้
ขนาดเชนพี่เชนมาแล้วเนี่ย ไอ้เราไม่เกี่ยว
เชนน่ารัก แต่วิเชนเขาแบบน่ารักหน้าตาอย่างนี้ตั้งแต่เด็กๆเลยอะไม่แก่ลงไม่อะไรเลย น่ารักอะ
หน้าตาอมตะ นิรันดร์กาล
ชอบอะน่ารักจิ้มลิ้มมาก
จริงๆแล้วพี่เชนน่ะชื่อจริงชื่อถาวร ถาวร เป็นไรวะคิวเป็นบ้าไปแน่ๆแล้วอ่ะ
เป็นบ้าไปแล้วจริง
แล้วนี่คือแม่กวางทิ้งไว้ทุกคน everybody เวรใครล้างอ่ะ1-2ไปแล้วนี่ ใช่ไหมล้าง1-2ไปแล้วใช่ปะ ล่าสุดอ่ะ
12-1
ใช่เหรอนะผิดที่ภูมิล้างแล้ว
นั่นคือ
ประมาณ 4-5 วันเนี้ย
ล้างแล้วเขาล้างกับพี่ภูมิแล้ว
4-5
ไม่
หรือ 3-4
ล่าสุดมัน 1-2ไม่ใช่เหรอ
ก็1-2แล้ว 4-3ไงคราวที่แล้วอ่ะ 12-3อันนี้มัน4-5
3-4 4-5 4-5
อยู่สองคนเลยเอ๊ะอยู่ไปเรียกน้องมาล้างเลย
ฉันยังเก็บให้เธอเช็ดหน้า
ทำท่าเหมือนแบบภูมิบางอย่าง
สบู่ก้อน นั้น
ไม่งั้นนั่งทับ
แม้จะแต่ต้องมันยังไม่กล้า
นั่งไงต่อ
ฮะ
เสร็จแล้วเหรอใครต่ออ่ะ
ยัง
ไม่เห็นเห็นไหมบอกแล้วว่ามันไม่ดีหรอก นะเอาใหม่ดิพี่จะขึ้นถูกปะ
เก็บเพลงรักนี้ไว้ให้เธอ
เก็บเมื่อกี้เก็บเพลง
เมื่อวันใดที่จะเจอฉันก็พร้อมและยินยอมมอบความรักและจิตใจเก็บเพลงรักนี้
นะ
เก็บเพลงรักนี้ ไว้ให้เธอ เมื่อวันใดที่จะเจอฉัน
มันเข้ายากไปป่ะพี่ เข้าแบบ เสี่ยงอะ
พร้อมและยินยอมมอบความรั
ไม่ชอบอะไรที่เสี่ยง
กและจิตใจ
พี่ไม่ฝากวางตรงนู้นหน่อยเดี๋ยวหล่นอีก
ชั่วนิรันดร์
แน่ใจเหรอ
ปกติเราร้องได้อยู่แล้ว เก็บเพลงรักนี
นี่นี่นี่
้ ไว้ให้เธอ
เจอเจอเจอ
เพื่อวันใดที่จะเจอฉันก็พร้อมและยินยอมมอบความรักและจิตใจ
มีแค่เนี้ยแค่เนี้ย
ชั่วน
คอรัสมาเต็มอะ
ิรันดร์ มีเพลงเพลงหนึ่งที่เคยร้อง เก็บเพลงรักนี้ ไว้ให้เธอ เมื่อวันใดที่จะเจอฉันก็พร้อมและยินยอมมอบความร
อ๋อ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ัก และจิตใจ
ยัง
ใครตอบปูนอะ
ชั่วน
ไม่รู้เหิมือนเขาให้มาเรียนไว้
รันด์เก็บเพ
ยังไม่เสร็จเลย
ลงรักนี้ ไว้ให้เธอ เมื่อวันใดที่จะเจอฉัน
น้ำหนาวเหรอ
นิดหน่อย
ก็พร้อมและยินยอมมอบความรัก
กินดิ ทั้งหมดเลย
และจิตใจ ชั่วน
ไม่นี่มันลูกลูกสาวกำลังของฉันหายไป
ิรันดร์
ก็บอกเราวันนี้น้ำแต่งตัวเข้ากับเพลง
แม่นจริง
ใครบอก
เอ็มบอก
ผมต้องไม่ต้องเก็บ
เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนา
ทำให้ ไม่ต้องเก็บไปทำเอง
ฮะ
โล่งอะดิ
เปล่า
สบายได้ร้องเพลงนี้รู้สึกชิล รู้สึกชิลที่ได้ร้องเพลงตัวเองที่ไม่ต้องเต้น
เพลงนี้ไม่เห็นจะชิลเลย
แกร้องเพลงอะไรแกก็ชิวอ่ะน้ำ
ตั้งแต่ปล่อยใจ
ไม่เห็นจะชิลเลยเนี่ย
ชิลทุกอาทิตย์เลยอ่ะ
เพลงนี้
ยกเว้นอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละ
หน่วงหน่วงที่
ไม่มันอยู่ที่เราทำตัวชิลหรือไม่ชิลด้วยหรือเปล่าพี่ถ้าเรามัวแต่กดดัน
ไม่แต่แบบเพลงมันไม่ยากสำหรับแกไง
มันจะไม่ยากตรงไหนเล่า ในลูกทุ่ง
ทั้งที่ยังยืนอยู่ตรง
หน้าเดินมัง
แกร้องได้อยู่แล้วไง
ไม่ผิดที่ฉัน
หาน
ถ้าวิกลูกทุ่งนะโอ้โห
ไหนร้องฟังดิ
เพลงอะไรนะ
แต่งนานเธอ
เพลงลืมเคยเหมือนเคยฟังเพลงอะไรนะ
อยากจะเจอ
ขอร้องเพลงแกร้องได้ปะ
ไม่รู้ว่ะลืม
หน้าด้าน
เขาร้องไม่ได้
เคยฟังอะไรหน้าด้านมาโคอะไรไม่เคย
ร้องได้ร้องในห้อง หัวใจ น้องเคยที
เขาก็ร้องได้เหมือนกันไปสายลูกทุ่งเหมือนกันร้องได้แต่แค่แบบ
่แข็งแรง รักสอง
ชอบตอนพี่น้ำร้องลูกทุ่ง
เออ
รักแสง
แค่เดียวแค่ดู
รังแรงไม่เหลือเยื่อใ
ร้องเป็นสตริงอ่ะร้องเป็นป๊อปอ่ะ มันไม่ได้เหรอ
พี่น้ำเคยเป็นนักร้องลูกทุ่งใช่ไหม
ย มันต้องร้องให้เป็นทุกแนวพี่จะว่าครับ
คือแบบเคยเป็นแบบสายประกวดลูกทุ่งมา
ไม่เคยใส่ประกวดลูกทุ่งเลยบ้าเหรอเคยประกวดเฉยๆแต่ไม่ใช่สายประกวดไม่ใช่
เคยประกวดได้ที่สี่ไง
อ๋อ
สายประกวดลูกทุ่งสายประกวดสตริงแต่โดนบังคับไปประกวดลูกทุ่ง
แต่ก็คือ
สุดจะตรองสุดจะตรอง
เนาะชอบ
แต่มันก็ร้องได้ไง
รักลม
ไม่ใช่ร้องได้ร้องเพราะ
ขอปิดประตูใจ
เป็นคนที่ถนัดลูกทุ่งกว่าเพลงอื่น
บ้า
เฮ้ยจริง
ๆจริง จริงๆเราว่าน้ำถนัดลูกทุ่งสุดแล้วอะถ้าฟังถ้ามัน
ไม่หรอกพี่ต้องเจอคนร้องลูกทุ่งเก่งไอ้จันยังร้องเก่งกว่าน้ำเลย
ไม่รู้ เราเจอเยอะแล้วหลินอลิสลาแต่ละคนโหดๆเราก็นั่ง
เฮ้ย
ไหนลองร้องลูกทุ่งให้พี่ฟังมันไอ้เนี่ยมันใสมากเลย
ฟังว่า นี่ก็พอใช้ได้เลยนะ
ดีเลยน้ำอ่ะน้ำมาจัด
ไหนร้องไหนร้องไหนร้องทุ่งดิ
เขาว่าเขาร้อง
ตอนทำนา
ตอน
ร้องดี
คีย์ไหน ตอนทำนา ข้าชื่อดาวเรือง
ๆเห็นไหม
พอเข้าในเมือง
น้องร้องดีกว่า ร้องดีๆ
ชื่อข้าเฟืองเรื่องลือ
เขาให้ฟังร้องดีๆไม่เล่น
เป็นดาราหน้าปกหนังสือ เออเอยข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว
เห็นปะ
นี่มัน AF11 ลูกทุ่งใช่ไหม
ก็เพลงเนี้ย
นี่คนหนึ่ง
พี่เมย์ร้องได้ฮะ
เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้เลย
อันนี้ได้ทุกเพลง
ตอน แรกคิดว่าแบบสากลเพราะ
พี่เป็นแนวนี้แหละแต่ว่าพี่ไม่เท่าเขาไง
บายบายกับลูกทุ่ง
เขา
ใช่ปะ
ทุกแนวแล้วเพ
ขอเป็นพระเอก
ราะมาก
ไม่ได้เลยอะ
ในหัวใจเธอ
อ๋อ
ร้องได้ไหมล่ะมันร้องไม่ได้
หนูไม่ได้ตั้งใจดังใช่ใช่
อ่ะ
ขนาดตอนออดิ
หรอลองเลย
เขาเป็นพระเอก
ชั่น ห้องแรกยังมาลูกทุ่ง ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
เฮ้ยร้องเดี่ยวสตริงอีกนะ
เสร็จปุ๊บเขาบอก
มันร้อง
ลองร้องแบบร้องเป็นสไตล์เราดิ ก็ปกติสไตล์แบบไหนก็ชิวๆครับป๊อปป๊อป ร้อง ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอชอบแบบนี้เอาแบบนี้
เธอ
ของจันห้องแร
ตอนอ๋อ
กวันแรกที่ไม่ติดอ่ะ
ไว้ห้องแรกไว้
โหพี่
เพลงสากลสิเพลงที่สามพอเพลงสากลสิแม่ <laughs> วันแรกขอบายนะ
บอกเขาเลยเหรอว่าไม่ได้วันแรก
แบบมันก็ได้แต่คือแบบเราแบบ
ของพี่อะจบเขาจบด้วยคำว่า ด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้ผมรู้สึกว่าคุณไม่เต็มที่
ผู้เป็ดใช่ไหม
วันนี้สวัสดีครับอ๋อเหรอแล้ว เดินออกมา
ห้องแรกน้ำดีมากห้องแรกน้ำดีมากแต่ห้องที่สองแบบ
มันจะติดไม่ติดวะ ใช่นะเพราะรู้สึกว่าห้องแรกน้ำดี
น้ำเป็นไรอะ
ห้องแรกร้องเพลงอะไร
บนท้องฟ้าไม่มีอะไรนะไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อดวงใจมีรัก
เออชอบร้องเพลง
ดังจะนกโผบิน
ร้องไม่ร้องห้องเดินเหรอ
ใช่ห้องที่สองก็ร้องพี่รู้ไหมว่าน้ำตัดสินใจร้องตอนไหนรู้ไหม
แต่น้ำชอบร้องตอนนะ
เพลงอ่ะน้ำไม่รู้ว่าน้ำจะเอาเพลงอะไรมาร้องดีน้ำก็นั่งอยู่อย่างนั้นทั้งวัน
ห้องสอง
จนเข้าไปนั่งอ่ะจนน้ำนั่ง
ห้องสองไอ้น้ำมันแบบตอบไม่ตรงคำถามเลยอ่ะเขาถามอะไรน้ำมันแบบ ตอบไม่ตรงคำถามอ่ะสักอย่างเลยอ่ะจริงๆตอนนั่งอยู่แบบ
เอ็มไม่เข้าคนเอ็มมีเอ็มคนเดียวรอบ
น้ำเป็นไรวะ
energy น้ำจะมาครั้งแรกทีเดียว
ไม่มีเพื่อนเลย มีจูเนอร์
เมื่อดวงใจมีรัก
กับพี่อะไรนะอาเพียวอ่ะ
ดังจะนกโผบิน
ที่ออดิชั่นด้วยกัน
บินไปไกลแสนไกล
เขาเข้ามา เออเข้าแบบ 40 คนอ่ะแล้วเขาบอกว่ามีแค่คนเดียวเขาแบบ
อันนี้ จะได้ถึงนี่รอบห้องแรกเอาแค่นี้ ห้องสองร้องให้เราจนจบเลย
เรามี3 คนเราจูเนอร์อาเพียว
หัวใจฉันก็ลอยลิบไป ถึงแดนดิน
มันก็เข้าไว้
จำได้เลย
ที่
เรา
วันพอใจ
ไหน
โดนร้องทุกแนวเลยประมาณ
เป็นรอบสุดท้ายของวันแรก
เอาแล้วพูดติดคนเดียวเหรอ
ใจเจ้าหา
ตอนห้องสองมากกี้ดีมาก ดีมากมากกี้
ตอนมันลำ
ดีมาก
วันแรกวะ
อะไรวะมันเพลงอะไรของมัน
วันที่สาม
เวก็ดีมาก
ดาวดึง
เอาอยู่พร้อมกันหมดเลยเนี่ย ภูมิมากี้น้ำเวนะ อย่างโหดอะ
1 2 3 4มีอีก
มีแค่เราอะแล้วก็มีน้องวิว
มีแค่เรา ฮะ
น้องวิว
พลอยใส
แล้วก็พลอยใสตามมาทีหลัง
ภาษาคนสุดท้าย
พลอยใสคือแก๊งปูน
เซตนี้
ใช่เซตปูนแล้วปูนไม่ติดวันแรก
เซตเนี้ยผ่านคนเดียวคือพลอยใส
ผ่านพี่พลอยใสคนเดียวเอ๊ะ
ปูนไม่ติด
ไอผ่านพลอยใสรุ่นเดียวกันนะ
วันแรกปูนไม่ติด
พี่พูดมากี่วัน
วันแรกวันแรก
สองวัน
ให้พลอยใสเล่นโฆษณานี้ด้วยอะแอคเน่อะ
วันแรกกับวันสอง เอาจริงป่ะ
หรอเขาสวยมาก
เอ๊ะโฆษณา
ก็น่ารัก
โฟมล้างหน้าที่เป็นแบบ
อ่าใช่
ก็เห็น
ญี่ปุ่นใช่ป่ะเออเดี๋ยวแม่เจอกันเดี๋ยวแม่ใช่ป่ะ
ภาษา สักอย่างอ่ะในไลน์รูปไลน์เป็น
สีเขียวใช่ไหม
ใช่พลอยใส
อ๋อ
หน้าแบบเด็กญี่ปุ่นมากเลย
เขาร้องดีมากเลยอ่ะ คือวันที่
เขาชอบฟังเพลงการ์ตูนอ่ะ
เออ
ใช่เขาร้
นางไม่นางว่าเขาอ่ะน่าจะขึ้นตอนท่อนฮุกเลยอ่ะ
องเพลงจีนดีมาก
กำลังจะ หมดเวลาโอ้โหเสียดายมากเลยอ่ะ
ประมาณมันหนึ่งนาทีไง
เสียงเขาใสมากเลยนะเสียงเหมือนลีอาสลองกาเลยอะ
มาก
เขาเหมือน
เด็กมหาลัย